นี่ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนครับพาเขาป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องครับวันนี้ก็ ไปเลาะป่าเห็ดมาแล้วครับเห็ดกับบ่ทันได้ออกนะครับผม ก็เลยมาเลาะป่าหน่อไม้เป็นไผ่ลวกนะครับหรือว่าหนอ หนอฮวกเนาะครับเนาะ เอาบ่รู้ว่ามันทันได้เกิดหนอบ่พี่น้อง เมื่อวานนี่กับไปอีกทางหนึ่งมื้อนี้มาเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับผมมาทามันออก นี่อยู่เทิงเขาครับผม ย่างขึ้นเขามา นี่ครับผมนอหนึ่ง เนี่ยออกอยู่ครับผมแต่ว่ามันออกบ่หลาย เดี๋ยวลองหาเบิ่งอีกนะครับ ช่วงนี้ยังออกบ่หลายครับ แล้วก็นอยังบ่ทันได้นอใหญ่ นี่ครับ นี่นอหนึ่งเห็นไหมครับ งามเลย อู้นอใหญ่ครับ ที่จริงหักเอาก็ได้นะครับแต่ว่า ปาดเอามันสิงามกว่านี่ครับ ดีอีกครับ อู้นอเกิดอยู่พี่น้องเลย บ่ได้มาเบิ่งโดน นี่ครับสองนอ ถือว่ามาถึงจังหวะอยู่ครับ นี่เป็นนองงอนะตัดสูงจังน้อยครับผมนองอ อ่ะเอาซ้ำนี่แหละ อันนี้ก็งอคือกัน มันมักแข็งนะครับนองอ นอตา นี่มองมองตานี่แข็ง เอานี่ครับกำลังงามเลยครับ อีกนอหนึ่ง อุ้ยงามๆเลยครับ อ๋อนี่ครับ มื้อนี้น้อยใหญ่อยู่ครับเนี่ยก็หาไปเรื่อยๆครับเมื่อวานนี่ไปมันอยู่ข้างทางครับผมมันก็เลย เหลือแต่น้อยน้อยๆน้อยใหญ่เพื่อนเอาเบิดมื้อนี้มาก็ส่งน้อยใหญ่อยู่แต่ว่ามันก็ออกห่างๆครับผมมันยังบ่ทัน ออกหลาย นอนหนึ่งครับ นี่ งามอยู่ เห็นอยู่นี่นอนหนึ่ง นี่เห็นแต่ปลาย ครับนอนใหญ่อยู่ งอมาพี่ พอได้อยู่ครับ น้อยๆครับอันนี้ นี่นอแบบนี้เสียบเอาลึกๆครับผม นอตรงๆได้หลายอยู่ พูนนอนหนึ่งอยู่ตั้งล่างพุ่นอะ ลงไปเอากัน งามเลยครับ นี่นอนหนึ่ง นอนใหญ่อยู่ นี่ ทางหน้านี่นอหนึ่ง เสียบลึกๆเลยครับนอแบบนี้ นี่ นี่เด้ ดีอยู่นี่นอหนึ่ง นี่หม่องละนอครับ มันบ่ทันได้หอดหน้ามันนะครับหน้ามันได้แท้กินกินบ่เบิดนะครับออกลายครับ นองอเนี่ย เอาสำนี ครับผม นอใหญ่เลยครับ เอาได้นองามอยู่ครับมื้อนี้ หาอีกไปเรื่อยๆ ปลาอยากหกนี่ครับ อีกนอหนึ่ง เหมือนจะแข็งนะครับ แข็ง สักนี้ครับผม โอ้พูดนอหนึ่ง นี่ครับ สองนอ นอหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นบัวโคดนะครับผม นี่ หัวมันอยู่เสร็จเลย เอาไปคั่นเป็นวุ้นครับผมใบมัน นอนอ้วน ดีครับผม อืมหน่อใหญ่ดี อืมยางไกลครับผม นี่ครับ ขึ้นมาซ้ำนี่แหละหนอ นี่มองแล้วหนอ ต้องตาดีเติมนะครับลังเทียมันก็พอเห็นน้อยหนึ่ง เนี่ยหนอแบบนี้มันขึ้นจากในดินครับผม ก้อนหิน เสียบเลย แข็งตัวนี้ โอ้แข็งครับ ไม้มันอ่อน เอาได้เท่านี้แหละ งามอยู่ครับ นี่ดิ นอน้อย นอหนึ่งครับ นี่สองนอครับผม นี่นอหนึ่งพุ่นนอใหญ่ครับ นี่ นอนเลี้ยวๆแบบนี้ เอาไปเฮ็ด หน่อไม้อัดถุงนะครับ ส่วนหน่อสั้นๆก็เหมาะกับเอาไปต้มพี่น้องครับ นอนเลี้ยวๆนี่มันที่ได้ยาวนะครับ นี่มันก็เกิดเป็นบางกอครับผม หายากอยู่ออกห่างๆ ส่วนมากมันนี่เกิดกับกอแบบนี้กอที่มีสองสามลำกอแน่นๆไม่ค่อยออกครับ ลำแน่นๆไม่ค่อยออก หมุนป่าหมุนดง หก หน่อหนึ่ง กำลังงาม หนองงอครับผม ปาดเอาซ้ำนี่ครับ โอ้ยังแข็งอยู่ ซ้ำนี่ บุคอยมีหนอ มาทางนี้ เอ้า คือสิเอาซ้ำนี่แหละ ยุงไหล นี่ครับ ผลงานเขา พอได้อยู่ครับมื้อนี้ดอนอนองามนะครับผม นอไง นออวบดีครับ นออ่อนพร้อม นอไม่หวก อันเดียวกันครับผม ต้มกระแซบแกงกระแซบ อ๋อครับผม กำลังที่ จบคลิปพี่น้องพ่อนอหนึ่ง เนี่ยต้องหาดีเติมนะครับ โพแต่ไป ปลามันหก นี่พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินถ้ามันถึงจังหวะเขาก็สิได้นอใหญ่ครับผมอย่างมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี่ได้แต่นอน้อยๆพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้นองามอยู่เอาพอได้อยู่ได้กินครับผม ช่วงนี้ก็ออกยังบ่ทันหลายครับผมก็ออกเป็นบางกอนะครับมันยังบ่ทันได้ฮอด หนามันนะครับหนามันแท้ๆนี่มันสิออกกอหนึงนี่หลายนอนะครับผมจะช่วงนี้ก็ออกห่างๆกอหนึงก็สิมีนอเดียว บางกอก็บ่มีดอกส่วนมากบ่มีนอ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ามักจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้บ่าวไทบ้านเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ได้หาเห็ดนะครับผมเห็ดยังบ่ทันได้ออกก็รอลุ้นกันคลิปต่อไปครับผมหาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามคือเก่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ย่างออก จากป่าก่อนครับยุงหลายนะครับผมก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพุ่นละสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ